สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเด้อมากิน ตำหมูยอนำกันจ้า หนมเส้นจ้าพี่น้อง ตำหมูยอ ว่ะ ว้าวแล้วก็มากินเลยจ้า ผัก ลงคลิปไปมาเศร้ามันมีคนเบิ่งเลย เอ้ยเบิ่งข่อยแน่เด้อพี่น้อง เบิ่งยายแก้วเนี่ยเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แน่จ้ะ อย่าถิ่มอย่าขวางกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันแน่เบิ่งแง้งกันแน่ ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้ง ส้มตำหมูยอพี่น้อง ตำไทยหมูยอ ตำไทยหมูยอยั่วๆ คอยกินแก้เค็มด้วยพี่น้อง ใส่มะละกอใส่ถั่วไปเยอะๆ อร่อย ผักมีน้อย ขนมจีนต่างๆ ขนมเส้นกระจาดนึงกินผู้เดียว ไขมันมันจะ โอ้ย มุนหมดแล้วค่อยสีกวะตีกวัน มือสะอาดไปเด้อพี่น้องเด้อ มือข่อยสะอาดแล้ว แซ่บๆมาแซ่บๆน้ำกันเลยจ้ะ หมด ผักไม่หน่อย ผักไม่หน่อยพี่น้อง เอาปากแล้วก็ กินแก้เค็ม เค็มตายไปเอาเรื่องแล้ว กินแก้เค็มกินแก้เค็ม คนตำเพิ่นบ่แก่เค็มกับเฮาอ่ะ อืม อืม เลิศ อืม น้อง หลายอยู่หา ถุงละ50 บาท ตำไทยหมูยอ ถุงละ50 บาทเลยพี่น้อง อืม หนาว <laughs> หกเต็มหมดพี่น้อง หกลงพื้นเต็มหมด กินเป็นเด็กน้อยเลยเป็นไก่เคียเลย กินแป้งเยอะเลยมื้อนี้ ขนมเส้นก็เป็นแป้งพี่น้อง อืม กับ โอ้ หยังกระดากมดกระดาก โอ้ย อืม ยำบ่ค่อยแหลกพี่น้อง จะเร่งข่อยเด้อพี่น้องเด้อข่อยยำบ่แหลกให้ข่อยแหลกๆก่อน อืม กินอย่าให้มันเหลือของมันแพง <laughs> ของมันแพงกินอย่าให้เหลือ อืม แซ่บพี่น้องมา ตำไทยหมูยอค่อยไม่ได้กินมานานแล้ว
กินข้าวอีกแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันไปเรื่อยๆ อยู่เพื่อนกันไปก่อน บักถั่ว เลิศ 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 แซ่บ แต่ยายแก้วแก้เค็ม ไผกินนำยายแก้วบ่ได้ดอก <laughs> คันสั่งต้องสั่งคนละครกเลย อร่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแก้วตาพากินแชนแนลเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ที่จะให้คลิปต่อๆ ไปจ้ะ เบิดอร่อย <laughs> ส้มตำ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้อง บางเทื่อก็อ่อนล้า บางเทื่อก็อ่อนแอ แต่หากก็ต้องสู้พี่น้อง เฮ็ดมาโดนแล้วก็ต้องสู้ โอ้ยว่ะ เดี๋ยวเข้ามาชม มาเบิ่ง ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไปใดมาใดก็แคล้วคลาดอันตราย เฮ็ดกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 <laughs> ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย